มาสวดกันเนาะ เมื่อกี้นะ เริ่มนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา เราอาจจะท่องแค่สามจบหรือเก้าจบ 108 จบ ก็แล้วแต่ทุกคน ไม่ต้องยึดติดนะ ทีนี้ให้เราทุกคนขอบารมีทีนี้ค่ะ ขอบารมีพระพุทธเจ้าตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันนี้ หรือบารมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อันนี้หมดแล้ว
หนุนก็ระวังโดนหัวตัวเองนะ อย่าไปใกล้มันนะ อันไหน อย่าไปใกล้มัน ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สะสมบุญมาตั้งแต่อดีต ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญใส่บาตร ทำบุญทำทาน ที่วัดแห่งใดก็แล้วแต่ ให้ระลึกถึงบุญก็ได้นะ กับท่านท้าวเวสสุวรรณโณนะ หรือแม้กระทั่งนะ องค์พ่อพระพิฆเนศ พระศรีวลี พระสังกัจจายน์ พระอุปคุต หรือทำบุญที่โบสถ์ ขอบารบุญกับปู่ศรีสุทโธ ย่าปทุมมา แม่นางกวัก พระแม่โพธิ์ศพ พระเพิง พระพาย ทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้คนแห่งหนใด ที่ข้าพเจ้าเคยทำมา ขอผลบุญนั้นจงหนุนนำให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด มีงานมีเงินได้เยอะขึ้น เงินไหลมาเทมาไม่รู้จบด้วยเถิดนะคะ เรื่องค้า